โอเคครับ
เอาเลย
กราบสวัสดีครัับกลับมาแล้วครับก็ปล่อยควายเล่นของเล่นนะครับซึ่งวันนี้ก็มีของเล่นทันที
สวัสดีคร บ โอ้
โอเคครับ
มาอีกแล้ว
เอ้ยมาแล้วที่วันนี้เราบอกว่าเป็นของเล่นที่แบบว่าโอ้ยเราคุ้นเคย
คุณเคยเอาว่าตื่นเต้นอยากอยากแกะอยากแกะดู
ตื่นเต้นอยากแกะมาก
อ่ะ มายกมา
นี่ เลยนี่มันคือ
อ่ะอะไร เอฟ เอช Monster Rathalos
เราทะเลาะใช่ไหม
จากซีรีส์เกม Monster Hunter นะครับ อ่ะให้หมุนให้ดูรอบๆก่อนหน้ากล่อง
อ่าหมุน ชื่อ
อันนี้เป็นชื่อญี่ปุ่นนะ อ่านว่า Leoleus นะครับ
เลโอริอุสจะ
เป็นชื่อของทางญี่ปุ่น แต่ถ้าเป็นทาง ทางอเมริกาทางฝรั่งก็จะเรียกว่าลาลอสเขาเปลี่ยนชื่อใช่
อเมริกา ลาทารอสใช่ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในว่ามันเป็นยังไง
อ่ะ
อ่ะเลิกโอ้ยแต่กล่องมันใหญ่มากเลยนะกล่องใหญ่จริงโอเคหนึ่งสอง ผิดด้าน
ไอสัตว์
ผิดผิดด้านปะผิดด้าน
เออ
โอ้โห
วางให้หนูก่อน
โอเคเดี๋ยวขอเก็บกล่องก่อนนะครับ
ใหญ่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 
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
สวัสดีครับ
นี่ครับนี่นะครับข้างในกล่อง
อ่ะ
นะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวเราเอาออกมาเลยดีกว่า
มันจะมี อ่ะอ่ะอ่ะมันมีสองแผงว่าลองมา
เเดี๋ยวขอความก่อนความความความแล้วก็เดี๋ยวดึงออกมา
อ่ะความความ
มีสองแผงเนาะดึง โอเค
เอาเลย
อันนี้เอาออกมาเลยครับเอาออกมาเลย โอ้มีรองปีกใช่ไหม
มีลองปีกอ่ะดึงออกเก็บไว้ก่อน
รองปีกมีปีกอันใหญ่เริ่มเลยน่าจะเป็นปีก
ตอนกลาง
ตอนกลางอันเดียวเลยใช่ไหม
ตอนกลางใช่
หยิบออกมาเลยดีกว่า
อ่ะหยิบออก
เออ
อุ้ยอ๋อมีอ่าอ่า
เป็นจอยใช่ไหม
ใช่
ใช่เดี๋ยวขอดูก่อน
ต่อนี้ป่ะ
นี่ไงใช่ใช่ใช่นี่มีจอยข้างใน
อ๋ออ๋อ อ่ามองไม่เห็นเก็บไว้ไหน
โอเคครับผมขออนุญาตนะครับ โอเค
ทำไมตรงชิ้นส่วนขยับตรงคอน่ากลัวจังวะอันนี้ประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน อุ้ยเดินแหลมเจ็บเจ็บเลยเนี่ย
ดัน ดัน
เล็บมันเนี่ยเจ็บเลยวางมือมันก็เจ็บเลย
เอาเอา อันนี้น่าจะเป็นปีกสองแบบเนาะมันมีจะมีปีกใหญ่กับปีกเล็กเนาะอันนี้ผมเอา
อ๋อนี่มันมีข้อต่ออย่างนี้เลยนะ
โอ๊ยผมว่ามันหลวมหลวมเหมือนกันนะเนี่ย
อืมหลวมหลวมหลวม
ดันดันเข้าไปได้ดันเข้าไปได้ปึ๊ก
ลงเถอะ
มึงดันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพังมึงได้เป็นคนทำ
มันก็เกี่ยงกันนะนี่ไง
อ่ะยัดได้เลยเออ
อ่ะมันมันต้องซ้อนกัน
อันไหนซ้อนอันไหนขึ้นไหนลงดีกว่าอ๋อมันขึ้นอย่างนี้เปล่า
มันขึ้นมันลงได้เหมือนกันหมดมั้ง
เออไม่อย่างนี้ไงซ้อนอย่างนี้ถูกไหม
โอ้โห
ใช่
แต่ต้องบอกว่าในในเกม <laughs> เอ่อเล่าความประทับใจที่เจอมาครั้งแรกหน่อยเป็นไง
อ่ะมึงใส่อีกรอบ ตอนเล่นเกมใหม่ๆนะถ้ายังไม่คุ้น
เออ
map ไม่ชิน map นะวิ่งไปเถอะวิ่งตามมันไป
วิ่งใช่
ตามมันไปเรื่อยๆกว่าจะเจอตัวมันอะ quest จะหมดแล้วจะหมดเวลาแล้ว
สุดท้ายมีอะไรเครื่องบินทิ้งระเบิดมาลง
จะมีเครื่องบินตัวหนึ่งแต่แต่เน
แต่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 
แต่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  บางทีเพลงไม่มาเสียงมาก่อน
เออเสียงมาก่อน
หันไปอีกทีตูมไม่ใช่ลาล้อนะบาเซลอ่ะ
เอ้ยผมผมมาเจอตั้งแต่ตอนภาคไอ้นี่ละพีของ พี เอส พี อ่ะ
อืม
โอ้ พี เอส พี ก็น่ากลัวพออยู่แล้วนะวินมาโผล่
ต้องบอกว่ามันเป็นมอนประจำซีรีส์ดีกว่า
มอนประจำซีรีส์เลย
ใช่เพราะว่า
ออกครั้งแรกก็ต้องภาค
ภาคหนึ่งเลยภาคหนึ่งก็ออกภาคหนึ่งก็ขึ้นปกแล้วตัว
ใช่
ต้องมีอ่ะต้องมีทุกภาคอยู่แล้วอ่ะใช่ปะล่ะ
พูดถึงหลวมเหมือนกันนะ
หลวมดิ
หลวมมากแค่วางเฉยๆนะก็หลุดแล้วเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยแค่แค่วางนะไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะอันเนี้ยเดี๋ยวเราเข้ามาเจาะลึก detail
เอาดู เอาดูอีกกล่องหนึ่งก่อนมีอะไรบ้าง
มีอีกกล่องนึงเนี่ยเป็นฐานกับน่าจะ
ปีกตอนกลาง
ถ้า กลางปีกรวมเลยอ่ะมันเหมือนว่าน่าจะทำอีกแอคหนึ่งได้อ่ะแล้วก็มีไฟ
อ่า อ่า
ไฟที่ปากเหมือนตอนที่มันโกรธอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไฟขึ้นอ่ะโอ้
เห็นทันเหรอ
ไม่ทัน
ไม่ทันเพราะมันพ่นออกมาเลย
มันมันพ่นเสร็จปุ๊บมันไปแล้วไง
ครั้งสุดท้ายเห็นยังไง
ครั้งครั้งสุดท้ายที่เห็นอ่ะคือพอปุ๊บแมวเข็นแล้วกึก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 
ไอเนี่ยมันบินเยอะแต่อีกตัวหนึ่งอะเมียมันอะ
เมียมัน
วิ่งแววแววแวว
ไม่แต่แต่เมียมันอ่ะคือถ้ามันไม่มีหางอ่ะมันก็เหมือนแมงป่องอ่ะไม่มีหางคือไม่มีพิษไง
ไม่แต่ที่กูโดนอะมันวิ่งชน
เล็บ
เล็บด้วยใช่พิษอยู่ที่เล็บ
ใช่เล็บ
แต่แต่แต่ส่วนใหญ่ก็คือตัดหางก็คือมันก็รอดไงแต่ไอเหี้ยเนี่ยคือตัดหางแล้วไม่เคยรอด
ไอ้มึงเคยโดนวิ่งชนไหมล่ะ
เคย
แล้วเคยลุกทันไหม
ไม่ทัน
นั่นแหละทั้งผัวทั้งเมียเลย
ทั้งผัวทั้งเมีย
อ่ะเอานี้ออกมาก่อนมามาดูส่วนนี้
เอา อันนี้อันนี้ดู detail ข้างในนะ แต่จริงๆก็มันก็มีแค่ฐานกับปีกอะแต่ว่าอยากอยากให้ดูปีก
ไม่หรอกผมรู้สึกว่าปีกตรงนี้มันมันกองแกงกองแกงมากงั้นเราถอดเปลี่ยนมาเป็นในปีกอันใหญ่ไปเลยดีกว่า
ไป
แพ็กเกจแน่นนะแพ็กเกจแน่นนะแต่ตัวมันไม่แน่นนะ
อืม
ไอ้นานารุก้าออกยัง
ออกนานแล้วออกตอนแรกเลย
อ๋อ
ยังไม่ซื้อเลย
จริงๆ
ไม่มีตังค์
ไอ้นารุก้า
นากาคุก้า
นากาลูก้ามันจะแถมฮันเตอร์ด้วยใช่ไหมใช่
อ่าใช่
เฮ้ยแต่ฮันเตอร์ตัวตัวตัวนิดเดียวตัว
มึงอยากได้ฮันเตอร์มากกว่านากาอีก
อ่ะ
อ๋อประมาณนี้อ่าโอเค
ใช่
มันต้องสับไงมัน
อ่าใช่ถอดเปลี่ยน
เราจะทำการสับเปลี่ยนกันเลย
มึงเอาฐานมาก่อนไหม
ถามมาก่อนมันต้องอยู่บนฐาน
เออ
อันนี้ฐานกลม
ฐาน
<laughs> คำถามคืออันไหนคืออันไหน
แล้วนี่เสียบตูดป่ะ
อันนี้คืออันไหน
แมนนวลมีไหมเหรอพี่
ไหนว่าแมนนวล
แมนนวลอ๋อ
เออถ้ากูเก็บเก็บไว้ในนั้น
แมนนวลครับเปิดดู
อ๋อ โอเค
กลางมาสิ
แป๊บสิวะ
นี่
ดูแมนนวลก่อน ถือจับ มันมีมันมีอีกไหมล่ะมึงส่งให้กูแค่สองอย่างเองเพื่อน
มีเพื่อน
อันนี้แล้วก็จะมีอันนี้ที่น่าจะเป็นตัวรอง
ลองตัว
รองตัว
อ่าลองตัว
ลาล็อกนี่เป็นตัวผู้ตัวเมีย
เป็นตัวผู้แบบ
ตัวตัวผู้ตัวผู้
ถ้าตัวเมียจะชื่อลาเทียน
ลาเทียนใช่
ลาล็อกมีกี่สี
มีสะโอ้
สองไอ้สามสี
ลาลอสอซูเรลาลอส
แล้วก็แล้วก็ซิลเวอร์ลาทารอส
ซิลเวอร์ลาลอส เดด เดดคิงลาลอส
เดคิง
เดคิง
มันชื่อเดดคิงปะวะจำไม่ได้ตัวดำอ่ะจำไม่ได้แล้วแต่ถ้าลาเทียนลาเทียนอ่ะอีกตัวหนึ่งชื่อเดดควีน
เอาตรงๆนะ
ใช่ว่าจำไม่ได้ว่าตัวดำหรือเปล่ามึงคิดลอง search เดดคิง D R D R E A D ไม่ใช่เดดอย่างนั้น
อ่าใช่ใช่ใช่เดรกคิงเดรกเดรกคิงนะครับอ่าว่าเดรกคิง
ใจไหมผีหลอก
Rathalos มันจะอยู่ภาคของ
ดูเรส ฟอนเทียปะไม่ใช่
เอ เจเนเรชันเป็นออกตัวสีดำๆปีก
ดำดำแดงแดง
ปีกออกจะส้มๆหน่อยนึง
ไหนดูดิเออเออน่าจะตัวนี้แหละ
อ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปเห็นเดี๋ยวก็ขึ้นรูปให้
ไม่รู้มีอีกหรือเปล่านะจำไม่ได้แล้ว
น้ำมันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวหรอก Rathalos เนี่ย
อืม
ภาคไลท์จะออกมาไหม
ภาคไลท์ออกเพราะเมียมันมาแล้ว
มีประกาศแล้วใช่ไหมว่าเมียมันผม
โหยบ้าไอ้นี่ออกไอ้นี่ออกแต่
ในตัวอย่างก็ออก
teaser แล้ว
ไม่ไม่หมายถึงตัวเดรกคิง
มันได้กินไม่ออกไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันมึงจะพับคู่มือทำไมล่ะเพื่อน
แป๊บนึงอันนี้คือ อ๋อ พยายามเปลี่ยนปีกมันก่อนแล้วกันอันนี้เก็บก่อน
อ่า อ่าปึ๊บ
อันนี้ขยับไปก่อนอ่ะมา
เอ
โอเค
อยกยกก็รู้
แล้วก็ปั๊บขอดูปีกนะอ๋อมันต้องถอดสองปีกมีอีกปีกหนึ่งปีกนี้ที่เป็นปีกตอนที่มันโฉบอ่ะ
เป็นยังไง
นี่ไงท่านี้ไงปีกมันจะเป็นปีกที่กลางใหญ่กว่าเดิม
อ๋อ
ถ้าไอจิกมึงอะ
อ๋ออืม
ท่าในตำนานที่โดนกันทุกคนนะ โอ้ยมันตกสองรอบสามรอบขออนุญาตเก็บครับ
ไอ้ไม่ฐานไม่มีอีกแล้วเหรอไอ้ตรงเนี้ย
มีสองอัน
ไหนอะ
ก็ให้ไปอันนึงแล้วไงแล้วก็อีกอันนึง
หมายถึงว่าจะมีต่อนี้อีก
ก็ให้ไปแล้วมีมีแค่นี้
ไม่มี
ก็ในกล่องมันมีอยู่แค่นี้เนี่ยที่หยิบมามันมีอยู่สามชิ้นหนึ่งอันแล้วก็จะมีไอ้ที่เป็นไอ้ที่จับอยู่อีกอันนึงไงแล้วก็มีไฟที่นี่แค่นั้นเองไม่มีแล้วหมดแล้ว
อ๋อเหรอเพราะมันต้องมีไอ้ตรงนี้แล้วมันมียื่นออกมายาว
เออ ยืดไม่มีนะอ๋อนี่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 
ด่าน
อันนี้ หนึ่งหมดแล้วนะ เอาเอาปีกนี้ทับไปก่อน
เนี่ยไปลองหางตรงเนี้ย
detail สวยนะตัวเนี้ย
ทำไม
แพงมาก
ได้มาเท่าไหร่สี่ร้อย
โหจะสี่ร้อยตัวแค่นี้มึงบ้าปะครับ
เฮ้ย
สี่สอง
สี่สองสี่ร้อยยี่สิบ
เออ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 อย่าเพิ่งตกใจ
รุ่นนี้ตัดหางไม่ขาดนะ
ถอดได้
ขาด
ขาดเหรอเฮ้ยไม่ ตรงไหนวะคือข้อนี้ปะ
ดึงได้เลย
ไม่ผมกำลังมันมีข้อไงก็เลยถามว่า
มีข้อทุกอันนะดึงได้หมด
อืมเนี่ยขนาดมึงดึงหาไอ้ขาหลุดไปแล้วน่ะ
รุ่นหนึ่งมาหาข้อ
จบเลยง่ายๆไปอย่างนั้น
เออเอาไปแล่ได้
อ้าวเหี้ยหางขาดหมดแล้วอ่ะ
ขาไปแล้ว เนี่ยมันสะบัด คือบันไดต้องแก้จุดจุดนี้นะครับ
ไม่รู้ตอนนากาโอ้ยเหี้ยหัวหลุด
อุ้ย
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา
อุ้ยตรงไหนวะเนี่ย
หาง
อุ้ยแต่จอยมันเป็นแบบบอลจอยแบบ
อ๋ออะไรอะไม่รู้ไงว่าตอนอีกตัวหนึ่งนากากลับไปจิโรก้ามาจะเละอย่างนี้ไหม
ไล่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 
ขาด detail ที่ปีกมันแตก
อ่าจริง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 
อันนี้เนี่ยหางงอได้ตรงบ้อง
ก็นี่ไงตอนมันบิน
อ่าตอนบินบินโฉบบินอย่างนี้
ทุกอันอะเป็นบอลจอยหมดเลย
มันก็ดูกองเก้งอะเปลี่ยนปีกได้ไหม
เออประกอบเปลี่ยนปีกอะได้ใส่ฐานอะ
เปลี่ยนได้ ใช่เดี๋ยวอันนี้ปีกข้างในมันมันไม่ต้องเปลี่ยนนี่ใช่ก็คือเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปีกนะโดยการที่ อ๋อนี่ไงอันนี้มันจะกลางสุดใช่ไหมเราเอานี้ออกปึ๊บไอ้นี้คือดูจากรูปนะ อืม
ได้ได้
พยายามมันเป็นบอล อ่านี่ไงแบบอุ้ยก็ถือว่าดึงแรงเหมือนกันนะ
ถูกด้านเปล่าดูดิ
ไม่นี่ไง
เออ
นี่ไงแล้วก็ ชอบนะถ้ามันไม่กองแกงอ่ะอันนี้แผ่นแผ่นใหญ่
ไม่ใช่ว่ามันเคยมีลายของ Revoltech ป่าววะที่เคยออก
รีโวเทคเคยออก
Revoltech เหมือนว่า Revoltech เคยออกเดี๋ยวดูแต่ว่ามันของ Revoltech มันพวกพวกบอลจอยข้อต่อมันจะใหญ่ไงมันจะเห็นชัดไงจะหาก่อน
รีโวเทคอะเคยออกนะ
ใช่ใช่จำได้ว่ามีหลายสีนี่ออกครบทุกสีบ้าง Revoltech อะจินก็เคยออก
ทุกคนปีกใหญ่มาก แต่ก็ด้วยความมันก้องแก๊งอะผมไม่ชอบอย่างหนึ่งอะ
ยังไงครับ
ด้วยความว่ามันเป็นบอลจอยมันงอได้อะไรก็จริงอะแต่ว่ามันก็เป็นบางจุดที่มันพอมันทำเหมือนหลอมมา แล้วมันไม่เนี่ยมันไม่พอดีอะมันจะหลุดง่ายเมื่อกี้ก็เห็นขยับขยับอะ
มันจะแบบเอาไว้ให้ขยับง่ายๆมั้งแต่ก็เนี่ยมันหลวม
มันหลวมหลวมปักเลยอะ
เนี่ยของ Revoltech Revoltech เคยออกประมาณนี้แต่ก็คอมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
รีโวเทคก็น่าจะ
เก่าแล้ว
เก่าแล้วนี่
นานแล้ว
เทคเร็วนี่
อันนี้จะ ถูกละขึ้นอยู่กับว่ามันจะต้องซ้อนปีกด้านไหน
ซ้อนอย่างนี้ว่าเอองั้นแล้วก็อันนี้ก็ดับเบิลกลางขึ้นงั้น
โอ้ย อันนี้ผมยอมรับอย่างหนึ่งนะ
ว่า
มันหลวมมากแค่จับนิดๆหน่อยๆก็ไปแล้วอ่ะจริงๆคอมันสั้นลงป่ะหรือว่ามันปกติ
เป็นอย่างนี้แหละ
แล้วก็หาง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 
อย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอเป็นบอลจอยอ่ะมันก็จัดท่าแบบให้มันสวยง่ายนะถูกป่ะ
อ่ะจัดไม่ตรงไหนครับมันมันสอดเข้าตรงคอได้ดูดี
อ๋อเหรอ
สอดเข้าหลังคออ่ะ
นี่ไงหลังคอตรงนี้ไม่ใช่ป่ะ
ให้พอดีดูดีเนี่ยดูตัวอย่าง
เออ
เนี่ยกลางหลังกลางหลังขึ้นมาขึ้นมาเออ
เนี่ยเหรอ โอ
เออพอ้ดีมันจะพอดีเห็นไหม
อ่าแล้วก็อันนี้ก็เสียบขึ้นเหรอเสียบใช่ป่ะมันบิดได้นะทุกคนมันบิดได้นะเห็นป่ะ Monster Hunter
ต้นต้นยกออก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 ยกก่อน อ่ะเอาวางใหม่
เอาวางใหม่นะโอเคอันนี้เสียบไว้กลางหลังตรงนี้เมื่อกี้ดูแล้วตรงนี้อ่า โอ้ยเหี้ยหลุด
ตรงกลางหลังอ่ะตรงกลางหลังไม่ใช่หลังคอ
นี่ไง
เออ
หลังคอพอดีปั๊บ
อ่ะปล่อยแล้วก็ลองปีกต่อ
ปีกมันจะลองประมาณแบบไหนอะ
นี่ไงเชือกนี้ลอง ตรงท่อนใหญ่อ่ะ
พอเป็นอย่างเงี้ยมันถ้ามันเสียบไม่พอดีอะมันก็ มันก็ไม่พอดีอะมันต้องกลาง
กลางก่อน
กลางแล้ว
อันนึง
อ๋อ พูดตรงๆนะ
จัดได้ยาก
จัดท่ายากมากอะ
มันข้อต่อมันไม่แข็งแรง อ่า
วุ่นกับการจัดท่าจริงๆนะอันนี้ปีกนี่มันต้องไปข้างหลังหน่อยนึงป่ะ
อย่าเพิ่งเอาท่าตัวเอาตอนนี้คืออ่านี่มันไม่หมุนได้อ๋อโอเคยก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 ปีกขึ้นวางเออหมุน โอเคพอแล้วพอแล้วได้แล้ว เอาปีกใหญ่ลงปีกใหญ่
อ่าปีกใหญ่
เอาตรงปีกใหญ่เออ
โอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังไม่เสร็จดีนะเอฟเฟกต์ไฟก็เอาคาบเฉยๆใช่ไหม
ใส่ยังไงอย่างงี้มันต้องอย่างงี้ป่ะใช่ครับ
มันคาบดูไปดูดูดีๆดิไปดูไปดูหน่อย
ตัวอย่างกล่องอยู่ตรงมึงอะต้นไฟไปข้างหลังเออ
อย่างเงี้ยเหรอใช่เหรอวะ
เอามึงดูสิ
ไม่อย่างน้อยมันมันไม่มีล็อกไม่มีอะไรเลยเหรอ ท่าที่น่ากลัวที่สุด นี่ไง นะครับก็เสร็จแล้วครับกับการจัดท่า Rathalos นะครับในส่วนตัวผมนะมันก็ดูดีอ่ะมันดูดีนะ
มันดูดีมันสวยแหละแต่แบบมันก้องแก๊ง
แต่ มันกองแก๊งแล้วมันหลุดมันหลุดง่ายมากราคาก็น่าสิ
ราคาก็ไม่ราคาก็แรงอะสี่พัน
แรงสำหรับลายนี้จริงๆนะ
คุณภาพไม่สมราคาเท่าไหร่
แล้วก็ผมเสียดายที่มันไม่มีตรงเอฟเฟกต์ที่ปีกแตกกับเล็บแตกอะไรเงี้ยพวกที่มันสามารถแตกได้อะ
อืม อ่าตามในเกมอ่ะ
ตรงขอบมันมันหมุนได้แบบร้อยแปดสิบองศามากเลยมันคือมันหมุนรอบได้เลยนะแต่ต้องจัดดีๆอ่ะแต่โดยรวมมาสวย
อืมฮึ
การทำสีแล้วก็ detail อ่ะโอเคอ่ะ
อ่ะดีใช่ดีตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วยถ้าเทียบกับ Hunter ที่ของที่เขาให้มาตัวนิดเดียวอ่ะตัวใหญ่
อืม
Hunter ไปหาได้ที่ไหนนะครับนากาลูกะ
อากากะใช่ถามมาซื้อไว้ยังยัง
แต่ถ้านากาลูกะก็พอๆกันใช่ไหมน่ารู้สึก
ถูกกว่าเยอะเลย
ราคามันตัวเล็กตัวเล็กแต่มันได้ยาว
ไม่ไม่ไม่ มันได้ยาวไงแล้ว
ตัวมันยาวตัวมันเล็กกว่า
แล้วหางหางมันก็บ้องไงเออ
นั่นแหละมันยาวเพราะหางนั่นแหละ
ไอที่หางขาดอะข้างในอะ
เอาของนากาลุกะมีแค่หางขาด
ใช่มัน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 มี detail นะแต่อันเนี้ย
ใช่มีมีเดียวว่าเห็นเป็นเนื้อข้างในแล้วเป็นกระดูกแต่ของ Rathalos มันไม่มีไง
ใช่ ของ Rathalos จะไม่มี
มีหรอกเฉือนเสร็จก็วิ่งหนี
เนื่องจากว่ามันต้องทำเป็น ball joint ต่อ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 ด้วยแหละ คิดคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็อย่างข้างหลังเนี่ยเนี่ยผมให้ดูเลยเนี่ย
อืม
detail ไล่สีมาสวยเลยลายไฟลายอะไรโอเคไล่สีมาโอเคมากเลยเหมือนในเกมเด้
อือฮึ
ก็หน้าตาแววตรงแววตาอะไรแทบแทบจะเห็นอยู่นะก็ถือว่าแต้มฟ้ามานิดนึงให้ดูแบบมีอะไรหน่อยอะ
แต่แต้มฟ้ามันนิดนึงดวงตา
เหมือนรีวิวทิ้งท้ายแล้วหนีไปเล่นเกม
เออตอนนี้ก็เริ่มคิดถึงมันอะ
ก็สุกหน้าเพจก็จะล้างอ่ะ
อุ้ย ไม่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 ใช่สุกหน้า
เกมออกตอนไหนก็ไม่รู้
อันเนี้ยเทปออกตอนไหนก็ไม่รู้แล้ว
ไม่ ไม่เอากี่เทปออกตอนไหนไม่รู้แต่ได้เห็นเพจเพจเงียบเมื่อไหร่อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยจบ เนี่ยเดี๋ยวจบรีวิวเนี้ยเดี๋ยวก็ไปเล่นกันต่อละคนละเครื่องอะแล้วก็ล่ากันต่ออะ
โครงการคนละเครื่อง
คงคงก็จบแล้วนะครับกับการรีวิว Rathalos นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้ว
กดกระดิ่งสองทีครับ
นะครับผมแล้วก็กดอะไรก็ไม่รู้อีกกดไปเถอะกดแล้วให้มันตามช่องเราให้ได้ก็พอละ
กด dislike
ใช่
dislike กดทำไมโอเคครับ
กด เนี่ย
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ